ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มีอาการท้องผูกก็จะถ่ายลำบาก บางคนเนี่ยประมาณ ห้า วันถ่ายครั้งนึงอ่ะก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของอึดอัดแน่นท้องนะครับเพราะว่าของเสียตกค้างเยอะนะครับหลายๆคนเนี่ยสอบถามผมมาว่าหมอคะหนูอยากมาทำดีท็อกซ์แต่อยู่ไกลนะครับไม่สามารถมาได้ ทางโรงพยาบาลยันฮีเราเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์นะครับอาหารเสริมที่ช่วยดีท็อกซ์นะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่สะดวกเดินทางนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับเวจิพัทนะครับจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะครับช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ขับพวกของเสียตกค้างออกจากร่างกายเรานะครับโดยที่จะทำให้เราขับถ่ายดีขึ้นขับถ่ายง่ายขึ้นแล้วก็ถ่ายนิ่มขึ้นมีไฟเบอร์ปริมาณที่สูงส่วนตัวที่ช่วยในเรื่องของการระบายนะฮะก็จะมีมะขามแล้วก็มีส้มแขกแล้วก็ตัวที่เพิ่มไฟเบอร์เนี่ยเราใช้ไฟเบอร์จากผักบุ้งนะครับจากธรรมชาติเลยเนาะ ในนี้ยังมีขิงนะครับช่วยในเรื่องของการขับลมลดอาการอืดแน่นท้องนะฮะแล้วก็ยังมีตัวกระชายนะครับช่วยในเรื่องของเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายแล้วก็จะมีตัวชะเอมเทศนะครับหรือ licorice เนี่ยตัวนี้จะทำให้เซลล์ผิวหนังเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ดูผิวพรรณกระจ่างใสขึ้นด้วยนะครับ